ข้อบังคับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าด้วยการศึกษาระดับปริญญาตรี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สถานภาพทางวิชาการ สถานภาพทางวิชาการของนักศึกษาให้พิจารณาจากผลการคำนวณคะแนนเฉลี่ยสะสมของนักศึกษาเมื่อสิ้นภาคการศึกษาที่เรียน ดังนี้ หนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยสะสม สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป มีสถานภาพทางวิชาการปกติ หรือ normal สอง มีคะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ มีสถานภาพทางวิชาการเตือนครั้งที่หนึ่ง หรือ warning หนึ่ง เว้นแต่กรณีเป็นภาคการศึกษาแรกที่เข้าการศึกษาให้มีสถานภาพทางวิชาการเตือนพิเศษ หรือ warning สาม นักศึกษาซึ่งอยู่ในสถานภาพทางวิชาการเตือนพิเศษ และมีคะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ ในภาคการศึกษาถัดมาต้องถูกถอนชื่อออกหรือ dismiss สี่ นักศึกษาซึ่งอยู่ในสถานภาพทางวิชาการเตือนพิเศษ หรือเตือนครั้งที่หนึ่ง และมีคะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ ในภาคการศึกษาถัดมาให้มีสถานภาพทางวิชาการเตือนครั้งที่สอง หรือ warning สอง ห้า นักศึกษาซึ่งอยู่ในสถานภาพทางวิชาการเตือนครั้งที่สอง และมีคะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ ในภาคการศึกษาถัดมาให้มีสถานภาพทางวิชาการภาวะรอพินิจหรือ probation หก นักศึกษาซึ่งอยู่ในสถานภาพทางวิชาการภาวะรอพินิจและมีคะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ ในภาคการศึกษาถัดมาต้องถูกถอนชื่อออกหรือ dismiss การลาพักการศึกษา นักศึกษาอาจขอลาพักการศึกษาได้ในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถูกเกณฑ์หรือระดมพลเข้ารับราชการทหาร สอง ได้รับทุนเพื่อไปศึกษาฝึกอบรม สาม เจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุร้ายแรง สี่ นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนมาแล้วเกินกว่า สอง ภาคการศึกษาต้องได้รับอนุมัติจากคณบดี ห้า นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนไม่ถึง สอง ภาคการศึกษาต้องได้รับอนุมัติจากอธิการบดี การได้รับปริญญาเกียรตินิยมมี สอง ระดับดังนี้ หนึ่ง ปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้แก่นักศึกษาที่ศึกษาได้ระดับคะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไป โดยทุกรายวิชาต้องไม่ต่ำกว่าอักษร C สอง ปริญญาเกียรตินิยมอันดับสองให้แก่นักศึกษาที่ศึกษาได้ระดับคะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไป แต่มีรายวิชาที่ได้ต่ำกว่าอักษร C และมีระดับคะแนนเฉลี่ยสะสมในหมวดวิชาเฉพาะไม่น้อยกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ หรือศึกษาได้ระดับคะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดสองห้า ขึ้นไป โดยทุกรายวิชาในหมวดวิชาเฉพาะต้องได้ไม่ต่ำกว่าอักษร C นอกจากนี้ต้องไม่เคยลงทะเบียนเรียนซ้ำในรายวิชาหนึ่งวิชาใด ไม่เคยศึกษาได้อักษร F หรือ U ในรายวิชาหนึ่งวิชาใด และไม่เคยได้รับการลงโทษทางวินัยนักศึกษา